เบื่อจริงๆกับเสื้อยืดธรรมดา มาเปลี่ยนเสื้อยืดเชยๆให้สวยชิคกันดีกว่า Easy Life Present เสื้อยืด diy เสื้อกล้ามตัวใหม่เพียงแค่วาด คอ เอว และแขน และตัด แค่นี้ก็ได้เสื้อกล้ามน่ารักน่ารักใส่สบายๆแล้ว โชว์แผ่นหลังชิคๆ เพียงแค่เพื่อนๆวาดเส้นที่ด้านหลังของเสื้อยืดและตัด นำเศษผ้าที่ตัดออกมาผูกตกแต่งให้สวยงาม เสร็จแล้วไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย ทำโบซะเลย ง่ายสุดๆค่ะ แค่วาดและตัดแขน คอ และตัดเอว เหลือปลายไว้ผูกเป็นโบ เห็นไหมล่ะว่าง่ายจริงๆ หวานซ่อนเปรี้ยว เพียงแค่เพื่อนๆ ตัดผ่าแขนเสื้อต่อด้วยตัดลำตัวของเสื้อในแนวทแยง และผูกโบทั้งสองจุด เป็นไงไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ พริ้วสบาย เพียงเพื่อนๆ ตัดแขนเสื้อเป็นเสื้อกล้าม และตัดช่วงลำตัวเป็นริ้วๆ เท่านี้ก็ได้เสื้อไว้ใส่ในวันสบายๆแล้วล่ะค่ะ ร่วมแชร์ประสบการณ์ Easy Life ชีวิตง่ายง่ายกับเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช อีซี่ไลฟ์ทูบ เพราะชีวิตไม่ยากอย่างที่คิด